บรรยากาศการทำบุญครบรอบ 16 ปีของพรรคภูมิใจไทย เริ่มต้นด้วยพิธีทางศาสนาอิสลาม โดยผู้นำทางศาสนาอิหม่ามสนั่นโตสมบูรณ์มัสยิดสวนหลวงร.9นำพิธี มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยสสและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเข้าร่วม อิหม่ามสนั่นกล่าวว่าในการสวดขอพรหรือดูอาครั้งนี้มีด้วยกัน3ช่วงช่วงแรกขอพรให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่ก่อสร้างอาคารหลังนี้และสร้างพรรคภูมิใจไทย ช่วง2ดูอาให้กับพรรคภูมิใจไทยให้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจประชาชนทั่วประเทศทำงานลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการและช่วงที่3ให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้เป็นหัวหน้าที่มีความสามารถที่จะนำพาพรรคภูมิใจไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ จากนั้นเวลา 9:20 น.เริ่มพิธีสงฆ์ นำโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนนายสุภชัยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายพระดอนปริศนานันทกุลรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งคณะกรรมการบริหารพรรคสสและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมหนาแน่น แน่นอนว่าปีนี้พรรคการเมืองที่เดินทางมาร่วมยินดีก็หนาตาพรรคแรกคือพรรคชาติไทยพัฒนานำโดยนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมกับอวยพรให้ภูมิใจไทยเป็นหนึ่งในเสาหลักของพรรครัฐบาลเดินหน้าพัฒนาบ้านเมืองไปด้วยกันตามมาด้วยพรรคเพื่อไทยนำโดยนางสาวจิราพรสินธุไพรรองหัวหน้าพรรคนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรองหัวหน้าพรรคนายดนุพรปุณการโฆษกพรรคนางสาวขัตติยาสวัสดิผลรองโฆษกพรรคและนายจิรวัฒน์อรัญญกานนท์รองโฆษกพรรครวมถึงพรรคชาติไทยพัฒนากล้านำโดยนายเทวันลิปตพัลลภหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนากล้าก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีด้วย